มีคนมาเซอร์ไพรส์วันเกิดบีมย้อนหลังครับ
แต่ตัวเองเปิดเพลง
เข้าหลังครัวได้ปะ
ก็ต้องข้างหลังครัว
ได้ปะ
ได้
แต่ถ้าตัวเองเปิดเพลงก็เห็น
ไม่ก็ไปใกล้ๆมันแล้วก็เปิดเพลงดังๆเลยให้มันตกใจเลย
ตอนนี้ยังมืออยู่แอบออกมา แผนเซอร์ไพรส์แผนเซอร์ไพรส์เดี๋ยวไปดูซิหน้าตาบีมจะเป็นอย่างไร
แบบไม่รู้ตัวไม่รู้ตัว
รูปคุณปะ
คุ้นเลย
ปก YouTube อะ
เหรอ
เออ
เปิดได้เลยประตูอะ Day to you
กินอะไรอ่ะ
Happy birthday to
Day to you
you Happy ยังเพลงยังไม่จบ
ยังไม่เป่าเดี๋ยวจบเพลงก่อน อีกรอบอีกรอบ Day to you งงงงดีงง
แจ๋วเลยอ่ะเค้กแจ๋วเลย
เต้นด้วยดิเต้นด้วยดิ
Happy birthday Happy Happy มีลำโพงมาอีกแล้วครับ
จบเพลงก่อน
ทุกปีจะต้องมีลำโพงมาครับ อ้าว
Birthday น้องบี
อ้าว
ม
เอ
เป็นเด็กดีของป้าของแม่
โหดูครับเค้กของเราเป็นแบบว่าเหมือนโลโก้ช่องเลยครับ คุณกินอะไรนั้นไหม อันนี้เป็นน่าจะเป็นน้ำตาลที่ปั้นเป็นตัวอักษร รสชาติเป็นไง หวาน เจือจืด
อร่อยต้องบอกอร่อย
นี่ อย่าดึงออกมาสิกำลังสวยอยู่
ไหนอะตัวเอง
โลโก้ช่องเลยอ่ะแจ๋วเลยเหมือนเลยตัวหนังสือยังสีเหมือนกันเลยตัดเลย
ชอบ
แจ๋วเลยเดี๋ยวดิตัดก่อนดิใจเย็น
กินตัวเองมั้ย
คุณแบบว่า
เออกินตัวเอง
เออ
นานา
โอ้นี่แหละ
นี่พูดถึงถ้า
เฮ้ยเขาทำเค้กอร่อยนะ
ไส้บลูเบอร์รี่
น่าจะอร่อยขี่ไอติม
กิน
ร้านอยู่ตรงไหนนะลืม
ตรงโจ๊ก
จงเมืองกรุง
โจ๊กมังกุงไง
อ๋อข้ามโจ๊กมังกร
ข้างๆอ่ะ เป็นไงเป็นไง เป็นไงระวังไม้นะ
กำลังอยากจะกินขนม
หิวโหยหิวโหยขนมครับ
อ๋อโอ้โห
เออ นี่บอกว่า
โหพี่ป๊อปดีใจเลยโหซื้อมากินป้า
บอกบีมพอแล้วบีมมาอ้วนมาก